สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับมีกล่องใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ นี่เลยครับกล่องนี้เลยครับ Hunter X Hunter นะครับ นี่ครับ เป็นตัวละครการ์ตูนนะครับ เรื่อง Hunter นะครับ โอ้โห เมื่อก่อนผมดูนานมากครับ ตัวละครกรนะครับ เป็นพระเอกนะครับ แล้วก็อะไรคิรัว <laughs> ผมว่าจำชื่อไม่ได้เลย นี่ครับ คูลาปิก้าครับอีกตัวนึงครับ แล้วก็มีปืนครับ เนี่ยมีแค่สามตัวนี้ครับทุกคน แล้วก็มีลัคกี้ให้นะครับ ครบร้อยแต้มนะครับ ก็จะได้ระดับ Legendary นะครับ ใช่ไหม ก็คือชมพูกับสีแดงเนี่ยใช่แน่นอนนะครับ แล้วดูมีแค่นี้ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ผมเอาจริงนะ ตัวไหนก็ได้ เออ นะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับสามร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับ สิบครั้งนะครับ ไปเลยครับทุกคน อุ้ย ตกใจครับทุกคน โอ้โห กด กดข้ามไว้ครับ โอเค มาถึงปืนก็ออกแล้วทุกคน ปุ้ง ผมอยากได้ตัวละครอะ จุ๊บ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 โอ้ น่าจะเกลืออีกทุกคน ปึ๊บ นี่ มาแล้วครับหนึ่งตัวทุกคน ถือว่า ถือว่าดี ถือว่าดี โอเค เราสุ่มไปกี่รอบเลย สามสิบได้ไหม สามสิบรอบเลยไหม เออ โอเคครับ สิบ ยู ซี หน่อย ปึ๊บ ขออีกที ได้อีกสักตัวได้ไหม จริงๆผมโอเคแล้วเนี่ย แต่ตัวนี้ก็ชอบอะ ตัวนี้ก็ชอบนะ ตัวนี้ก็ ก็โอเค เอาไป โอ้ อื้อหือ กล่องที่อะไร อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่ห้าสิบ ใช่ไหม อ่าใช่ ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ อื้อหือ กล่องที่หกสิบได้ไหม หกสิบพอเลย ปุ้ง พอตัว โอ้โห เนี่ยตากี้ทำไมรู้สึกมันมันเพิ่มยากจังอะทุกคน เอาไงดี อีกทีเหรอ เอามา กล่องที่เจ็ดสิบทุกคน ปุ้ง โอ้โหผมแบบ เอาจริงนะ ทำไมไม่ได้ยากยังวะ ทีนี้กล่องที่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบแล้วเมื่อกี้แปดสิบ มา เอ้ยเหมือนเหมือน เหมือนไม่ไม่การันตีนะ โอ้โห โคตรเกลือทุกคน พอเอารอบสุดท้ายแล้วอ่ะโอเคหมดหมดหมดก็คือหมด ปึ๊บ เฮ้ย โอ้ lucky ไม่เพิ่มเลยทุกคนแล้วก็ ยู ซี หมด <laughs> ทำไงอะ ยู ซี หมด ดูดูใน อาร์ พี หน่อยทุกคน เรา เราเรารับของของ อาร์ พี ก่อน ดูดิเพิ่มมาเท่าไหร่ <laughs> ได้กี่กล่อง สองกล่องสองกล่อง มาเอาเอาทุกคน ปุ๊บ อือหือ โอ้หมดแล้วหมดแล้วทุกคน ปุ้ง หมดเลย รอบนี้เป็นการสุ่มที่แบบโอ้โห โอเคครับทุกคน ผมไปเติม ยู ซี มาแล้วครับเมื่อกี้ กดในตัวเกมเลยครับไม่ได้ร้านเลยครับรีบ มา ปุ้ง อือหือ เก้าสิบเจ็ดทุกคน มาดูนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เก้าสิบแปดทุกคน มา ปุ้งเรากดข้ามครับปึ๊บ เอาจริง <laughs> เก้าสิบเก้า ไป อันเนี้ยน่าจะได้ไหม ขอหนึ่งตัว นี่ ได้ก่อนมาครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะ ผมไม่ได้ตัวนี้ผมคิดว่า เออลัคกี้น่าจะ ไม่ออกซ้ำนะ คิดว่านะ เพราะว่าดูทรงแล้วเหมือนมันน่าจะบังคับให้ได้ทุกคน ตัวนี้ก็สวยทำไมผมรู้สึกชอบตัวเนี้ย ตัวที่ผมไม่ได้ทุกคน ตัวอื่นก็ โอเค มาดูครับว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง นี่ครับ นี่ แล้วก็อีกตัวครับ นี่เลยครับทุกคน มาดูปืนนะครับ ถามว่าสวยไหม สวยครับ แต่เสียดายครับ ไม่ใช่อัปเกรดทุกคน โอเคครับ ก็ จบไปแล้วครับกับภารกิจนะครับ เอ่อ Hunter X Hunter นะครับทุกคน ใครสุ่มกันแล้วบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เกลือไม่เกลือนะครับ ถ้าใครจะเติม ยู ซี ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm นะครับ ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม uc by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม